รายละเอียดองค์หลวงปู่หลิวนะครับ พร้อมพญาเต่าเรือนขนาด 9 นิ้วครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้เอามาให้ดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ จริงๆ องค์ท่านจะแยกเป็น 2 ส่วนนะครับ ในส่วนขององค์พระนี่นะครับ องค์หลวงปู่หลิว เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูใกล้ๆนิดนึง นี่นะครับ วัดไร่แตงทองครับพี่ องค์พระหน้าตัก 9 นิ้วนะครับ รายละเอียดเก็บเลยครับพี่ รอยฝ้ากระ นี่นะครับ ผิวหนังรอยเหี่ยวย่นเส้นเลือดทุกๆอย่างครับพี่เก็บรายละเอียดหมดเลย แล้วก็จีวรอย่างที่เคยบอกครับ เป็นผ้าจริงๆนำมาตัดทำเป็นจีวรท่านจะมีความรู้สึกถึงความเป็นผ้านะครับพี่ๆแล้วก็ต่อมานะครับ ขออนุญาตครับพี่จะมีพญาเต่าเรือนด้วยนี่นะครับนี่คือพญาเต่าเรือนขออนุญาตกดตรงนี้พญาเต่าเรือนเนี่ยก็จะมีรายละเอียด ต้องบอกว่าเป็นที่นั่งขององค์หลวงปู่หลิวท่านนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเต่าเนี่ยก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดครับพี่ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นเท้า หน้าเต่าหลังเต่า ในส่วนด้านบนตรงนี้จะทำเป็นเมฆนะครับพี่ๆเพื่อทำให้นั่งง่ายแล้วก็รายละเอียดสวยงามด้วยครับ แล้วเวลาองค์ท่านนะครับ บูชาด้วยกันเนี่ยก็จะไปลักษณะแบบนี้ครับพี่ขออนุญาตนะครับ เป็นองค์หลวงปู่หลิวท่าน พร้อมกับพญาเต่าเรือนแบบนี้ ถ้ารวมกับองค์เต่าด้วยนะครับ ในเนี้ยอาจจะเห็นหน้ากว้างไม่ใหญ่มาก แต่ว่าหน้ากว้างจริง ๆ แล้วท่านเนี่ย 13 นิ้วนะครับ ประมาณ 13 นิ้ว สูงประมาณ 13 นิ้วเหมือนกัน ความลึกด้านนี้ขออนุญาตครับพี่ ลึกประมาณ 12 นิ้วนะครับพี่ ลักษณะแบบนี้นี่พี่ๆอาจจะเห็นสุดนิดนึงครับ นี่ตั้งแต่หน้าเต่าถึงหางเต่าเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 12 นิ้วครับพี่ๆ องค์ท่านลักษณะแบบนี้เลย รายละเอียดของหลวงปู่หลิวท่านครับพี่ สวยมากๆครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนี่ครับพี่ สามารถนำไปวางบนหิ้งได้ไหมนำไปวางบนหิ้งได้ครับพี่ หรือว่าจะนำไปกับให้เป็นของขวัญทำได้ไม่มีปัญหาครับพี่ แล้วก็สามารถทนความร้อนได้หล่อเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ จะได้มีความละเอียดเหมือนขี้ผึ้งเลย แต่ว่าทนทานกว่าครับพี่ นี่นะครับ องค์หลวงปู่หลิวท่านกล่องที่ส่งไปก็จะเป็นกล่องที่แยกครับพี่ องค์หลวงปู่หลิวเนี่ยจะรวมไปในกล่องเดียวก่อน แล้วก็จะมีกล่องที่แยกองค์พระหลวงปู่หลิวท่าน แล้วก็มีองค์พระเป็นกล่องที่แยกเต่าท่านด้วยครับพี่ ก็จะแยกไป2กล่องเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของหลวงปู่หลิวท่านครับพี่ นี่ขออนุญาตครับพี่ ลักษณะแบบนี้ครับ